แพนราชเทวีกรุ๊ปเดินหน้าช่วยเหลือสังคมฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า มอบเงินทุนหมุนเวียนให้โครงการชุมชนวิถีใหม่ปลอดภัยโควิด สิบเก้า ตัดวงจรโควิดสู่การกักตัวอย่างมีรายได้ เปิดโครงการอย่างเป็นทางการค่ะสำหรับโครงการชุมชนวิถีใหม่ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ค่ะ สานพลังอสมจิตอาสาประชาชน ร่วมใช้ระบบปฏิบัติการตัดวงจรโควิด สิบเก้า หยุดความชะงักงันสู่การกักตัวอย่างมีรายได้ค่ะ พร้อมทั้งยังมีกิจกรรมส่งมอบทุนหมุนเวียนสนับสนุนค่ะ ภายในงานค่ะได้รับเกียรติจากดรสาธิตปิตุเตชะค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการครั้งนี้ค่ะ พร้อมรับมอบเงินทุนสนับสนุนโครงการ โดยมีภาคธุรกิจเอกชนค่ะ ที่พร้อมเดินหน้าสนับสนุนช่วยเหลือสังคมไทยอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับแพนราชเทวีกรุ๊ปค่ะนำโดยคุณอัครวุฒิสุวรรณปกรณ์ค่ะ รองประธานบริษัทแพนราชเทวีกรุ๊ปจำกัดมหาชน ได้มอบเงินทุนจำนวน ห้า ล้านบาทแก่ดรสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข เพื่อใช้เป็นทุนหมุนเวียนให้ผู้ที่สัมผัสเสี่ยงจากโควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งอยู่ระหว่างการกักตัวค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคในชุมชน โดยผู้ที่กักตัวค่ะ สามารถหารายได้ระหว่างช่วงที่กักตัวอยู่ที่บ้านค่ะ ผ่านออนไลน์ค่ะ ระบบดูดีอีคอมเมิร์ซแพลตฟอร์มราชเทวีกรุ๊ปค่ะ โดยผู้ที่กักตัวค่ะที่เข้าร่วมกิจกรรมจะมีรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่เพียงพอต่อการดำรงชีพค่ะ โดยไม่ต้องออกนอกบ้านอีกด้วยค่ะ
จากโครงการชุมชนวิถีใหม่นะครับ ตัดตอนโควิด สิบเก้า ของกรมสุขภาพบริการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย พอเราได้ทราบว่า ได้มีโปรแกรมเอาดิจิทัลแพลตฟอร์มเข้ามาใช้ให้กับประชาชน แล้วก็ได้ผลดีนะฮะ หลายๆชุมชนเนี่ยนำไปใช้และสามารถป้องกันตัวเองได้ดี ก็พบว่าในช่วงที่มีการระบาดของโควิดที่ผ่านมาจนทั้งปัจจุบันเนี่ย จำนวนผู้ติดเชื้อโควิดก็มีสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันการกักตัวเนี่ยก็จะต้องมีจำนวนปริมาณที่สูงขึ้นทั้งผู้ที่ได้รับเชื้อโควิด และผู้ที่อยู่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิด ทางแพนเองเนี่ยเราได้พัฒนาแพลตฟอร์มเราเรียกว่าดูดี e-commerce แพลตฟอร์มขึ้นมาในการขายธุรกิจออนไลน์ผ่านทาง Facebook นะฮะแล้วก็พบว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้ผลค่อนข้างจะดีเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถวิเคราะห์สามารถชี้จุดอ่อนจุดแข็งของการทำธุรกิจออนไลน์ได้แล้วก็แก้ไขปัญหาได้ดีก็เลยคิดว่าในระหว่างที่ประชาชนกักตัวเนี่ยเขาก็จะขาด รายได้แล้วก็เหงาอยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็น่าจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวก็เลยมีการนำเสนอทางกลุ่มว่าถ้าเราสามารถมีส่วนช่วย contribute ด้วยเอาสินค้าที่ดีและมีประโยชน์จากเครือของเรา คือแพนราชเทวีกรุ๊ปเนี่ยจะมีแพน Cosmetic Product มีราชทีวีคลินิกมีแพนคลินิกซึ่งมี Product เป็นหลายร้อยตัวนะฮะแล้ว Product พวกนี้ก็เป็นเรื่องความงามและสุขภาพอยู่แล้วซึ่งมีราคาไม่แพง ซึ่งทางกรมก็เลยพิจารณาว่าเออเห็นชอบด้วยว่าถ้าเราสามารถนำแพลตฟอร์มนี้เนี่ยมาสอนให้กับประชาชนได้ใช้เป็น แล้วก็ได้ขายสินค้าเป็น แล้วก็จะได้ผลตอบแทนในการทำงานในการขายของด้วยเนี่ยมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีทุกๆฝ่าย ก็เลยได้มีความสนใจที่เข้ามาร่วมสนับสนุนโครงการนี้นะฮะ โดยแพลตฟอร์มที่เรา success มาแล้วเนี่ยนำมาให้ประชาชนทุกวงทุกคนได้ลองใช้ เพราะถ้าทำขายไปแล้วระดับหนึ่งเนี่ย ถ้าทำได้ดีหรือประชาชนในชุมชนหรืออสมเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยเขาสามารถเอา สินค้าชุมชนของเขาเอง มาขายของผ่านออนไลน์โดยใช้แพลตฟอร์มของเราได้ อันนี้จะเป็นสิ่งที่ที่เราคาดหวังว่าเออนี่คือส่วนที่เราสามารถ contribute ให้กับสังคมของเราได้นะครับ โดยใช้แพลตฟอร์มที่มีประโยชน์ของเรานะฮะแล้วก็ ในการทำธุรกิจออนไลน์ผ่าน Facebook อ่ะหลายๆคนก็คงจะทราบว่า Facebook เนี่ยเป็นออนไลน์ที่ประชาชนคนไทยนิยมนะฮะมีสมาชิกอยู่ตั้ง สี่สิบห้าหกสิบ ล้านคน เชื่อว่าทุกคนมี Facebook อยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่ก็จะไถๆเพื่อจะดูแฟนคลับติดต่อพี่น้องตัวเอง ถ้าสามารถเอาตรงนี้ให้มาเป็นประโยชน์ในการขายของได้เดี๋ยว คุณก็สามารถมันก็ต้องมีการ boost post เวลาทำโฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ยเราก็จะมีคอนเทนต์ของ Product ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยให้เขานำสามารถไปโพสต์ได้ แล้วก็เงินทุนเนี่ยเราได้ตั้ง budget ไว้ที่จะเอาเงินทุนสนับสนุนให้กับอสมและชุมชนประมาณ ห้า ล้านบาท เพื่อให้แต่ละชุมชนซึ่งมีอยู่ประมาณการเริ่มต้นเนี่ยประมาณพันชุมชนเนี่ยนำไปหมุนเวียนแต่ละชุมชน เพื่อเอาสินค้าไปโพสต์ on Facebook แล้วก็ boost post แต่ละวันเนี่ยบางที boost post อาจจะเริ่มจาก สองร้อย บาท ห้าร้อย บาท พัน บาทเนี่ยเป็นทุนหมุนเวียนพอเขาโพสต์ไปอาทิตย์หนึ่งขายของกลับได้เงินก็จะหมุนเวียนกลับมาหาเขาในการทำธุรกิจอันนี้ได้ไปอย่างต่อเนื่อง โดยที่ประชาชนเองหรืออสมเองเนี่ย ไม่ต้องเอาเงินของตัวเองลงทุนเอง แต่ก็จะมีแพลตฟอร์มหนึ่งที่ทำไปแล้วเกิดประสบการณ์และประสบผลสำเร็จเนี่ยบางชุมชนหรือบางบางอสมสนใจจะทำธุรกิจของตัวเองโดยการลงทุนของตัวเองก็ได้นะฮะพอทำเป็นแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งซึ่งเราก็ยินดีให้ความสนับสนุนนะครับ อันนี้คือเป้าหมาย